กูอยู่กรุงเทพจะส่งกี่วันถ้ากูสั่ง อ่ะ มีลูกค้าทักมาแบบนี้ในใจพี่แจนคิดว่าเออแป้นพิมพ์มันลั่นแหละ เพราะว่ามันเคยเป็นจากหนูเป็นกู ก็เลยตอบไปว่ากรุงเทพหนึ่งถึงสองวันค่ะลูกค้า พอน้องตอบมาคำเนี้ยพี่แจนรู้เลยว่ามันไม่ได้แป้นพิมพ์ลั่น แต่ว่ามันเป็นการเจตนาพิมพ์คำว่ากูจริง ๆ น้องพิมพ์มาว่ากูเอาอันนี้อันนี้อันนี้มึงรวมยอดให้กูหน่อยนะ คือตอนนั้นพี่เจนก็ตกใจเนาะ ก็เลยพิมพ์ไปว่าลูกค้าขาขอความกรุณาใช้คำสุภาพนิดนึงนะคะ แล้วน้องก็พิมพ์มาว่า แล้วคำว่ากูน่ะ มันไม่สุภาพตรงไหนหรอคุณแม่ค้า ต้องใช้คำว่ากราบเรียนแม่ค้าจะสั่งของแบบนี้
คุณแม่สายเปย์ support ลูกดีมาก ออเดอร์นี้คุณแม่มาซื้อสด iPad ให้ลูกสาวค่ะ แม่ซื้อเป็น iPad Pro สิบเอ็ด สีเงินค่ะ สีนี้สวยจริงๆ นี่เลยนะที่เขาบอกว่ามีแม่เมื่อพร้อมเครื่องเดียวมันจะไปพออะไรก็จัดปากกาไปเลยค่ะหนึ่งแท่งซื้อสดร้านนี้ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยค่ะเคส
ค่ะ iPad ซื้อ ค่ะ
ฟิล์ม คีย์บอร์ดไร้สาย เมาส์ไร้สายแถมฟรีค่ะ แม่บอกว่าปกติซื้อที่ช็อปไม่ได้ของแถมอะไรเลยคลิปคุณทอยขึ้น
เจอ
feed บ่อยมากตกเพราะของแถมจริงๆค่ะแถมเยอะขนาดนี้ต้องมีอีกเครื่องแน่นอนดีใจมากๆเลยนะคะ
โดน ค่ะ ดี
ที่ลูกค้าชอบค่ะลูกค้าคนไหนนะคะ
ค่ะ
ที่ไม่มีคุณแม่ support นะคะ มาผ่อนได้นะคะ ผ่อนง่ายๆไม่ต้องใช้บัตรเครดิต
ทางตะกร้าเนี้ยของแถมยังไม่รวมสินค้านะ ส่วนเนี้ย iPhone สิบเอ็ด ลูกค้าผ่อน สอง เครื่องค่ะ ผ่อนคู่ผ่านคู่ได้เครื่องไปใช้แพ็คคู่เลยค่ะ มีเอาไปห่อ bubble กันกระแทกแล้วเรียบร้อยนะคะอะแดปเตอร์หูฟังร้านอ้อมแถมให้เลยนะคะ แถมฟรีส่วนไม่แถมแต่ร้านเราแถมให้ฟิล์มกระจกเออเคสใสใดๆนะคะ
ค่ะ
มีให้ครบเลย ลูกค้าท่านไหนที่อยากให้ร้านติดฟิล์มให้นะคะ สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะ บริการติดฟิล์มฟรีค่ะ ผ่อนไปใช้ไปร้านอ้อมไม่ได้ใช้บัตรเครดิตนะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้แล้ว นักเรียนนักศึกษาก็ผ่อนได้นะคะ เพราะว่าร้านเราไม่จำกัดอายุค่ะ ได้ของไปใช้ก่อนผ่อนครบไม่ต้องใช้เงินก้อนจำนวนเยอะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนที่ไม่อยากใช้เงินก้อนแล้วก็งบน้อยมากๆ ไม่ผิดหรอกค่ะที่คุณแม่จะไม่เชื่อใจสัญชาตญาณคนเป็นแม่ห่วงลูกเป็นธรรมดานะคะอ้อมเข้าใจมากๆเลยค่ะสามารถให้คุณแม่ทักหรือว่าโทรมาปรึกษาการผ่อนได้ตลอดเลยนะดีให้คำปรึกษาจนกว่าจะมั่นใจค่ะ
สัญ ค่ะ ยิน
อย่างออเดอร์นี้เลยค่ะเป็นออเดอร์เครดิตผ่านตอนแรกน้องผ่อนเอง ผ่อนได้ประมาณ สอง อาทิตย์คุณแม่โทรมาบอกร้านว่าแม่อยากจะช่วยน้องผ่อนสักวันละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย น้องจะได้เครดิตผ่านไวขึ้นเร็วๆนี้น้องจะเปิดเทอมแล้วแม่อยากให้น้องได้
ขึ้น
iPad ไปเรียน ได้ยินคำนี้แล้วมันชื่นใจจริงๆค่ะทุกคน แอบดีใจแทนน้องเลยนะคะที่มีคุณแม่น่ารักขนาดนี้ ตอนอ้อมเช็คเอกสารแอบเห็นว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดน้องด้วยแหละ ก็เลยแอบแถมกระเป๋าสะพายน้อง Care Bear ไปให้นะคะน่ารักมาก Happy Birthday ย้อนหลังนะคะ
มาก
จริงๆวันเกิดน้องผ่านมาได้สองวันกระเป๋าสะพายน้อง
กระเป๋า
Care Bear ส่งตรงจากช็อปเลยนะ ขอให้คุณแม่และน้องมีความสุขในทุกๆวันวันที่ดีและมีแต่รอยยิ้มตลอดไปนะคะช่วงนี้ร้านอ้อมคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองมาผ่อนให้ลูกๆเยอะมากพ่อคุณแม่หรือว่าน้องๆหนูๆคนไหนที่ผ่านมาเห็นใจซื้อสดหรือว่าผ่อนไปใช้ไปสะกิดมาได้เลยนะคะ
ขอ เป็น คุณ สนใจ
เดือนหนึ่งจำกัดไหมว่าต้องส่งยอดเท่าไหร่ น้องแอดมินก็เลยตอบกลับไปว่าขั้นต่ำเดือนละ พันห้าร้อยครับผ่อนไปผ่อนมาลูกค้าทักมาถามอีกว่าเดือนหนึ่งส่งสองครั้งได้ไหมได้ค่ะจะส่งกี่ครั้งก็ได้นะเอาจริงลูกค้าอยากส่งตอนไหนสามารถส่งได้เลยตามลูกค้าสะดวกได้เลยลูกค้าผ่อนตอนแรกรายเดือนมาเป็นสองครั้งต่อเดือนไปมามาลูกค้าส่งทุกวันไปเลยส่งจนตอนนี้เครดิตผ่านแล้วนะออเดอร์นี้ลูกค้าผ่อน
ว่า ตาม ค่ะ ไป ค่ะ ออ
iPhone สิบสี่ พัทเคสหมดนะคะอ้อมก็เลยแถมของแถมอย่างอื่นเพิ่มไปให้แทนค่ะออเดอร์นี้ลูกค้าแอบรอสินค้านานด้วยเพราะว่าสินค้าขาดสต็อกค่ะเลยทำให้ลูกค้ารอไปพักนึงเลยอ้อมเลยแถมน้อง
เค
Care Bear ไปงอนะคะแม้ว่าลูกค้าจะไม่บ่นอะไรแต่แม่ค้าอย่างเรารู้สึกผิดมากๆค่ะแพ็คออเดอร์ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปิดกล่องเรียบร้อยเลยแต่แต่เปิดกล่องมาใหม่อีกครั้งนึงค่ะเพราะว่าใส่ของแถมมาลูกค้าไม่ครบลืมใส่ขนมโอ้ยไม่อยากกินแก้ลืมไหมคะพักนี้ลืมบ่อยไม่ไหวออเดอร์นี้แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบ๊ายบาย
ถึง แต่ แต่ ต้อง ค่ะ คะ
พี่พี่หนูโอนเงินให้พี่ไปแล้วแปดบาทพี่จะส่ง iPhone ให้หนูวันไหนข้อความนี้เด้งมาออมก็รีบกดเข้าไปดูเลยค่ะโอ้ยแป้นจะแตกลูกค้าโอนเงินมาแปดบาทจริงด้วยค่ะพร้อมกับพิมพ์ข้อความรัวๆมาว่าพี่จะส่งของให้หนูวันไหนหรือเปล่าแค่แปดบาทก็ยังจะโกงเดี๋ยวนะขอตั้งสติแป๊บ
ข้อ ค่ะ โกง เดี๋ยว
กูตกใจกูตกใจมากกูตกใจถึงมากมากที่สุดตกใจมากมากเลย
โอเคพอเข้าใจแล้วลูกค้าน่าจะเข้าใจผิดแน่เลยลูกค้าน่าจะเข้าใจว่ากิจกรรมไลฟ์สดขาย
เลย
iPhone แปดบาทที่ผ่านมาร้านยังมีขาย
ร้าน
iPhone แปดบาทอยู่ก็เลยโอนมาลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ iPhone แปดบาทเป็นกิจกรรมค่ะมีไลฟ์ขายวันเดียวผ่านมาแล้วนะไปเจอ
คุณลูก ไอ ค่ะ ค่ะ
iPhone ที่ไหนขายหลักสิบหลักร้อยเนี่ยสุ่มสี่สุ่มห้าโอนไปนะตัดสินใจซื้ออะไรเช็ครีวิวเครดิตให้ดีก่อนนะคะมิจฉาชีพสมัยนี้เยอะไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่อกันความเป็นห่วงจากใจดวงน้อยๆค่ะส่วนแปดบาทนั้นเอาโอนคืนให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอโทษร้านกลับมาค่ะว่าเข้าใจผิดจริงไม่เป็นไรเลยนะเอาให้อภัยค่ะ
อย่า ก่อน คะ ด้วยค่ะ ค่ะ น้อง ไม่เป็น
พี่โดนสามีพี่ว่าทุกวันเลยว่าจะโดนโกงก็เถียงสามีไปว่าไม่โกงหรอกไม่โกงจริงๆนะคะเอ็นดูลูกค้ามากๆเลยอื่นขอบคุณที่เชื่อใจร้านอ้อมนะคะวันนี้เครดิตผ่านแล้วนะไม่ต้องเถียงกับคุณสามีแล้วนะคะอย่างหนึ่งร้านอ้อมเปิดมานานกว่าสี่ปีไม่มีประวัติการโกงนะคะออเดอร์นี้ลูกค้าฝากให้ถ่ายคลิปลง
พี่ ไม่ ก่อน อีก
TikTok ด้วยค่ะจัดให้ค่ะจะได้เอาไปยืนยันกับคุณสามีด้วยว่าไม่โดนโกงแน่นอนลูกค้าผ่อน
ค่ะ ลูก
สิบสี่ Pro Max สีม่วงแน่นอนว่าของแถมก็ต้องเป็นสีม่วงเหมือนกันโทนม่วงไปเลยค่ะของแถมคือน่ารักนุ่มนิ่มเต็มกล่องไปหมดเลยบางทีก็แอบงงฉันขายของแถมหรือขายโทรศัพท์เชื่อไหมว่าของแถมเต็มออฟฟิศไปหมดเลยค่ะเยอะกว่าโทรศัพท์ไปอีกแต่ก็นั่นแหละค่ะเพื่อความประทับใจของลูกค้าให้ของแถมแน่นจะไม่มีทางเดินก็จะแถมต่อไปค่ะทุกคนอยากให้แถมอะไรกันบ้างคะลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะจะเก็บไว้พิจารณานะคะออเดอร์นี้แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบ๊ายบาย
แน่น คุม เอาจริง บาง ทุกคน ต่อ ค่ะ อ้อม
ขอผ่อนเดือนละพันได้ไหมคะแม่อยากผ่อนให้ลูกใช้แม่ไม่มีบัตรเครดิตแล้วจะผ่อนได้ไหมช่วยแนะนำแม่หน่อยได้เลยค่ะคุณแม่เดี๋ยวออมแนะนำให้นะคะจริงขั้นต่ำในการส่งยอดร้านออมเริ่มต้นวันละยี่สิบนะมีมากส่งมากมีน้อยส่งน้อยได้เลยค่ะไม่ใช้บัตรเครดิตใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวก็ผ่อนได้แล้วค่ะออเดอร์นี้คุณแม่บอกว่าขอของแถมเป็นสีชมพูนะเอาของแถมไปให้ลูกสาวคนเล็กโทรศัพท์เนี่ยผ่อนให้ลูกสาวคนโตยินแบบนี้แล้วมันใจฟูแบบบอกไม่ถูกเลยค่ะคุณแม่ที่น่ารักแล้วก็ใส่ใจลูกมากๆโอ้ยคุณแม่ดีเด่นประจำปีนี้ค่ะคุณแม่บอกเป็นการผ่อนครั้งแรกของคุณแม่เลยให้ลูกเสร็จเดี๋ยวมาผ่อนให้ตัวเองต่อนะได้เลยค่ะคุณแม่ยินดีให้บริการกลับมาได้พร้อมมีส่วนลดให้ค่ะช่วงนี้ร้านอ้อมคุณพ่อคุณแม่มาผ่อนให้ลูกๆเยอะมากเลยค่ะได้เห็นโมเมนต์พ่อแม่ลูกน่ารักน่ารักเพียบเลย my day ที่สุดเลยค่ะส่วนเจ้าน้อง
ใช้ สี่ จริง มี ไม่ ใช้ ค่ะ ค่ะ จะ ส่วน ได้ เป็น เขา ค่ะ ผ่อน ได้ เสมอ ค่ะ ได้ เมน ค่ะ
Care Bear ตัวนี้แถมไปให้ลูกสาวคนเล็กนะคะลองมาหวังว่าลูกค้าจะประทับใจนะคะบ๊ายบาย
เปิด